ผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ยืนสงบ ลำดับต่อไปครับ ผมขอเรียนเชิญนางสุมาลีพ่วงจันทึก เกษตรกรชาวสวนนะครับ เป็นอาสา
ของพระองค์ท่านที่ช่วยเหลือมาตลอดเวลา
สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สยามินทร์ประดิษฐ์คิดค้นการทำฝนหลวงนำไปทดลองในห้องปฏิบัติการ ปีพุทธศักราช 2512 นับจากนั้นมา ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ด้วยการทรง สมดังปฐมบรมราชโองการในพระราชมิได้ พระองค์อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ทรงอาบนิรันดร์ ปวงข้าพเจ้า
ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบินเข้ามาครับ สถิตอยู่ใน
สีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นางแย้มวงมะเร็งค่ะ นายทรงยศไกรพเนาค่ะ นางเต้าทองศรี
เกษตรกรทั้ง5คนนะครับ
สมหมายแยกบัวเหลืองนายณัฐพล ถาคอนบุรีขอไปครับถาคอนบุรี
ดูไม่สาย
เตรียมของเตรียมอะไรพิธีไอ้10 คน
ในปีนี้เนี่ยฝนหลวงผมได้สั่งการตั้งแต่ ต้นปีนะครับ เดือนกุมภาจนถึงปัจจุบันเนี่ยฝนหลวงขึ้นบิน เพื่อทำฝนนะครับให้กับพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งเนี่ยจำนวนถึง 4,300 กว่าเที่ยวนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็จับตาดูอยู่ว่าในพื้นที่ นครราชสีมานะครับซึ่งมีอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำยังเป็นที่น่า น้อยอยู่นะครับเป็นก็จะได้ใช้จังหวะนี้นะครับทำให้ ฝนหลวงได้เกิดขึ้นกับนครราชสีมาด้วยนะครับผมอยากเรียนว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาข้าราชการของฝนหลวงทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำถวายนะครับนอกจากวันนี้เนี่ย